ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า พระเจ้าจำลองผู้สร้างโลกนะครับ
อาหารปล่อยนิดเออรหัสปล่อยนิดด้วยแค่ผมโทรมาเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อ
ปล่อยนิดให้เก่ง
โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เกมนี้ก็จะประมาณให้
เด้เด้เด้ตอบมาเลย
การ
ได้ตอบมา
อันอันอะไรแม่
รับแล้วบ่
ครับ เล่นไปเล่นมาแล้วออกเกม
รับเป็นหมู่แล้ว
ครับครับ เล่นไปเล่นมาแล้วก็ออกเกมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบให้แต่ละด่านนะครับ ผมมาด่านที่สี่หรือที่ห้านี่แหละ ด่านแรกมันจะเป็นก่อรูปเป็นแบบ รูปสัตว์ประหลาดนะครับ จริงๆด้วยนะครับ มันมี สามเกาะ มันมีหลายเกาะ มันมีเกาะ ฟักทองมีชีวิตกับยมทูตมีชีวิตนะครับ เกาะแรกที่เกิดมาที่เล่นนะครับ ผมมาเกาะที่ห้าแล้วมั้ง ผมเล่นไปนานแล้ว นี่นะครับ ก็จะประมาณแบบให้เอาคนมาวาง แล้วก็มันก็จะสร้างบ้านแล้วก็เป็น เออกองทัพแล้วก็เป็นแบบมีพระราชาอะไรเมืองต่างๆ เมืองสีแดงสีชมพู เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เราก็จะมาแจกสูตรด้วยนะครับ ลืมบอก เรากดย้อนกลับก่อนนะ ตัวไหนก็ได้ แล้วกดรูป รูปที่การตะขานะครับฟันเฟือง แล้วก็กดนี่จะมีอีกการตะขาอีกอันหนึ่งกดเข้าไปครับ กดแฮมเบอร์เกอร์ มันจะขึ้นรูปแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย จะมีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู จะมีอันนี้ขึ้นมา กดให้ไอ้นี้ขึ้นมาเนี่ย นี่เห็นไหม มากดขึ้นมาแล้วก็กดออกเลยครับ มันเป็นสูตรโกงนะครับ แนะนำให้เร่งแค่ความเร็วนะ อันนี้เข้าไปใกล้ๆมันค่าสร้างหมู่บ้านไปใกล้ๆมันจะแหลก โอ้เลิกเลิกก่อน มันจะไม่ก่อนยังไม่ได้สร้าง เข้าสู่อื่นมันจะเป็นแบบ เป็นภาษาอังกฤษบอกคู่มืออะไร เนี่ย เช่นอย่างกับไอ้รูปดาวหรือว่าไอ้เนี่ย พวกแถบเนี่ย พวกแถบเนี่ย แล้วก็พวกแถบเนี่ย แล้วก็ พวกนี้ มันจะบอกอะไรไม่รู้นะครับ แนะนำอย่าไปกด แนะนำให้เปิดแค่เร่งความเร็วนะครับ เข้าใจไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลย โดยไม่เสียเวลา ตัวแรกนะครับ ก็คือต้องเปิดล็อก ต้องดูกล่องรูปกล่องของหัวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวางจุดต่างๆ แล้วเราจะไปดูว่าเขาจะลบกันหรือไม่ เขาก็จะลบกันอยู่แล้ว ฐานแรกแล้วนะครับผม คนละสองคนนะครับ ผม เราค่อยไปโหลดเอานะครับมันจะมีคู่มือสอนอยู่นะครับตลอดมา ตอนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเยอะละ มันมีการคลอดลูกหรือออกลูกด้วยครับ อาวุธการต่างๆภาพจะไม่สวยแนะนำก็เล่น <laughs> ไม่ใช่เน็ตนะครับแนะนำให้เล่น ถ้าใครอยากดูว่ามันไปถึงไหนแล้วอันไหนเป็นอาณาจักรไหนนะครับ เดี๋ยวๆกดตรงนี้เลยนะครับ กดเปิดตรงนี้เลยรูปเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรูปแผนที่แล้วรูป หมวก ราชานะครับนั่นแหละก็คือมันจะบอกแผนที่แบบนี้นะครับแนะนำให้เปิดอันเดียว แล้วก็อันนี้มันก็จะเปิดเองแนะนำให้เปิดอีกอันนึง คือเรือนะครับ เราจะเล่นความเร็วเลยนะครับเราจะ ให้สงคราม เนี่ยมันสามารถให้สงครามได้เนี่ยเห็นไหม รูปคนที่ นั่งตรงนี้เนี่ย ผมขีดอะไรก็คือ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ เด้ง เราไปกดออกก็มันได้เด้ง กดปุ๊บแล้วใช่ไหมเนี่ย เช่นเอาไปวางอันนึงก็คือมันก็คือประกาศสงครามนะครับ ถ้าอยากให้มันกว้างขึ้นก็กดเข้าไปตรงไอ้กลมๆเล็กๆเนี่ย เห็นไหมมันจะมีอ่านบอกว่า ประกาศสงครามนะครับ นะครับมันแค่ประกาศสงครามนะครับแล้วมันก็จะไปสู้จริงๆนะ ต้องมีแม่ทัพกับอะไรทัพนี่แหละเราเร่งความเร็วกันเลย โอเคครับเปลี่ยนมาก็ สีแดงยัง ผมศึกษาสีแดงจ้ะกะ ต้นไม้ก็ มีน้อยเกินเดี๋ยวเราสามารถสร้างได้แล้วเดี๋ยวเราไปสร้างให้เขากันเถอะ ฝนกดอย่าไปใช้แล้วคนจะตายแล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะเล่นหรือ อะไรนะครับ นี่มันก็มีล็อกถ้าปลดล็อกทั้งหมดน่าจะดีมากเลยนะครับ มันจะปลดล็อกทั้งหมด ว่ายมหวานไม่ได้ สร้างไว้ก่อนโอเคครับ ห้องทัพเนี่ยก็ยังไม่เอ้ย ยังสู้กันอยู่ ยังไม่มีกองทัพหรือแม่ทัพนะครับ ต้องยาวไปเลยนะครับ มีฟ้าผ่าด้วย มีรายละเอียดครบสวยแล้วก็เหมือนมากด้วยนะครับ เราจะวางให้เขาไปตรง ที่กันเลยนะครับ let's go แล้วก็กดอันนี้มา ต้องปรับให้มันขนาดเล็กเดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน ยึบเข้ามานี่ โอ้โหเขามาไวเกิน เขามาสำรวจหมดแล้ว ต้องเข้าฐานหรือว่าไปนู่นก็ได้ ไอ้สีชมพูก็แล้ว สู้กันเอาเลย เฮ้ยเรามีแม่ทัพแล้วนะครับ มันมีแบบเยอะมากเลยนะมีแบบ มันเดินไป โหเฮ้ยเรียบร้อยแล้วสีม่วงกำลังยึดสีชมพูแต่ยึดไม่ได้แล้วครับ สีม่วงจะมาสีชมพูอีกแต่ก็เลิกยกยกเลิกการเดินทางไป รบนะครับ เอาแล้วเขาจะมาที่นี่หรือไม่เราไปดู สามารถดูความสามารถพิเศษได้เลยนะครับ เราจะเส้นไปกดไอ้ตัวนี้ ไม่มีอะไร ตัวไหนดี แม่ทัพแม่ทัพมันชอบยืนอือไง ว่องไวนะครับ อะไรให้อ่านเอานะครับแนะนำ ถ้าเราอยากให้พรหรือยู ทุกคนจะเชียร์ทีมไหนให้กดไปที่สามจุดนี้ เนี่ยจะบอกได้เพิ่มเลือดหรือได้ความเก่งขึ้น เพิ่มเลือดให้หรือว่าแบบยังไงดี ได้เลือดเพิ่มมาห้าสิบ จากหนึ่งร้อยเป็นห้าสิบนะครับ ดีมากเลย ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ก็ยังไม่โอ้โหตอนนี้เขาลบกันแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดฉาก ธรรมดาโอเค ค่อยไปแหละ เขาอยากโจมตีกันแล้ว อ๋อ สีอะไรล่ะ สีส้มเหรอสีชมพู แล้วเขากำลังมายึดนะครับไอ้สีเหลืองมา สีฟ้าสิเอาแล้วเอาแล้วสู้กันแล้วสู้กันแล้ว เรียบร้อยครับสามารถยึดได้แล้ว อะไรเนี่ย มีความ ทะเยอทะยาน อ๋อน่าจะเหมาะรักสงบ รักสงบ โอ้ยสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าอยู่สีเขียวนะครับ พวกเดียวกัน ตอนนี้เราเราจะไปให้มันเกิดสงครามกันเองเลยนะครับ การหวาน ประกาศสงครามกันเองเลยนะครับผม ถ้าอยากให้มันรบกันนะครับ หวานแหไปเลยหวานเมล็ดพันธุ์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันมาแล้วไอ้สีชมพู มันมาแล้วครับมันนำกองทัพมาแล้ว ตึงดูด ทนเจ็บ ทะเยอทะยาน ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ เออไปลองดูครับ เราสามารถตามมันก็ได้นะ ซื้อไม่ใกล้ๆเอาแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนหมดเขามาบุกแล้วยังไม่รู้ตัวนะครับ เขาเข้ามาแล้วนะครับ เขาเข้ามาแล้วหนู หนูต้องสู้